สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ ตอนนี้ก็อยู่อยู่ผมอยู่ที่คอกกระต่ายนะครับ นี่ กระต่ายของเราก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เอา เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ครับ ก็ที่ผมจะพามาดูวันนี้นะครับ <coughs> ก็เป็นลูกกระต่ายนะครับ พามาดูลูกกระต่าย เกิด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ นะครับ เกิดเมื่อวาน ตอนเช้านะครับ วันนี้เกิดก็ผมก็ได้ดูนะครับ ดูแบบคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ดูละเอียด ว่ามันมีกี่ตัวมันเป็นสีอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อเมื่อวานมันยังมีเลือดอยู่ก็เลยดูไม่ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะมาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะ อ่านี่คือแม่เขานะครับ แม่เป็นนิวซีแลนด์ไว้นะครับ พ่อเป็น อ่าดำภูพาน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแยกแม่ตัวนี้ให้มันกินอาหารก่อน เดี๋ยวมันจะหวงนะครับ เดี๋ยวให้อาหารแม่ฝั่งนี้นะครับ วันนี้มาดูเทคนิคนะครับ ในการทำกล่องคลอดนะครับ ก็จากที่ผมได้ หลายๆหลายๆคลอดหลายๆครั้งนะครับ จะใส่ตะกร้า มันปรากฏว่าแม่เขาเหยียบตายไป สองตัวบ้างสามตัวบ้างนะครับ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่กล่องแบบนี้นะครับ มีรูเข้า ปรากฏว่ารอดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอด ก็ ผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืน ผมยังไม่เปิดดูเลยนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะรอดกี่ตัวนะครับ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวแยกแม่เขาก่อนไปแล้ว แม่เขาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ก็ผมทำลักษณะนี้นะครับ เป็นกล่องไม้ อันนี้เป็นรังผึ้งเก่าเขาครับ ตอนแรกว่าจะเอามาลองเลี้ยงผึ้งโพรงดู แต่ทีนี้มัน ไม่มีผึ้งนะครับ ไม่มีผึ้ง ก็เลยอ่ะลองเปลี่ยนมาเป็นทำเป็น ห้องคลอดดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้นะครับ เปิด นี่ มันเป็นรังผึ้งเก่านะครับ หนักหน่อยหนักหน่อย เปิดได้ไหมเนาะ เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์แป๊บ เอาละ เปิดได้แล้วครับ โอ้ทุลักทุเลน่าดู ก็นี่ครับ แม่อันนี้แม่เขาขนเข้ามาเองครับ เนี่ยเป็นฟางแห้งแม่เขาขนเข้ามาเอง แล้วก็ดูลูกนะครับ ดูคาดว่าน่าจะเป็นสีดำหมดนะครับนี่ นะครับ เอ่อไม่รู้ว่าผมจับนี่มันจะมีกลิ่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองหาอะไรมาเขี่ยๆดูก่อน เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมานับไปพร้อมๆกันครับ ว่าจะมีรอดไหม รอดกี่ตัวนะครับ นี่ เอาละ เอ๊ะมันมีสีขาวด้วยมั้งนี่แต่มันท้องแดงๆครับท้องแดงๆ เหมือนสีขาวเลยนะ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวนะครับ แปดตัวรอดทุกตัวนะครับ เนี่ยมันมีขาว แซมแซมออกมานี่มัน เป็นนิวซีแลนด์ไว้หรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องดู รอดูตอนโตนะครับ เออมันต้องลุ้นกันนะครับว่าเพราะว่ามันเป็นแม่นิวซีแลนด์ไว้พ่อดำนี่มันต้องลุ้นว่า ลูกออกมาอาจจะเป็นขาวนะครับมีขาวบ้างมีดำบ้างนะครับ ถ้าขาวผมก็ปล่อยเป็นนิวซีแลนด์ไว้ไปนะครับ ถ้าดำก็คงจะ ก็เป็นดำห้าสิบนะครับ ดำห้าสิบผมไม่ปล่อยดำร้อยนะครับ มันมี มันมีหลาย หลายคนบอกว่ามันมีไอ้ อ่าห้าสิบแล้วมาทำเป็นร้อยเนี่ยมันก็ ก็มีนะครับก็มีอันนี้ก็ต้องวัดใจกันไปนะครับคนซื้อคนขาย มันต้องมีความจริงใจนะครับ อย่างผมนี่ผมบอกตรงๆเลยว่าห้าสิบนะครับไม่ใช่ดำร้อยนะครับไม่ใช่ดำภูพานร้อยนะครับ พ่อเขาดำร้อยแต่ว่าแม่เขานี่เป็นนิวซีแลนด์ไว้เนี่ย นี่คือแม่เขา คลอดเมื่อวานนะครับ ก็ออกมาก็น่าจะเป็นเนี่ย กล่องแบบนี้ครับได้ผลครับได้ผล รอดทุกตัวครับถ้าเป็นตะกร้าแม่เขาเหยียบนะครับนี่ เนี่ยดูเข้าทางนี้ อันนี้คือแม่เขาขนเขาเองนะครับพวกฟางพวกอะไรเนี่ย ก็ดูสัญชาตญาณของกระต่ายนะครับ เมื่อเขาให้นมลูกเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเอาฟางมาปิดรูไว้นะครับนี่ ถ้ามีการขุดรูก็น่าจะเอาดินมาปิดนะครับอันนี้คือเอาฟางมาปิดรูนะครับ เมื่อเขาจะให้นมเขาก็จะดึงฟางออกแล้วก็เข้าไปให้นมนะครับ อันนี้ก็เราก็อย่าเพิ่งรบกวนเขาครับ นี่แม่เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะ กรงคลอดก็ทำกว้างหน่อยนะครับ เพื่อความสะดวก ตอนนี้กิน กินเก่งนะครับ แม่เขาให้นมลูก ทีนี้มาดูพ่อครับ พ่อ อ่านี่พ่อดำภูพานนะครับอันนี้เลือดแท้นะครับเลือดร้อยแน่นอนภูพานหนึ่งนะครับ ภูพานหนึ่งเลือดร้อย ส่วนลูกเขาที่ตัวใหญ่นะครับตัวเมีย นี่ครับ นี่ อันนี้คือ ตัวเมียนะครับ ตัวโตแล้วนะครับก็พร้อมผสม ตอนนี้อายุ ห้าเดือนกว่าแล้วนะครับจะหกเดือนแล้ว ก็ ยังไม่ ลองเอาไปผสมครั้งหนึ่งแล้วคือเขายังไม่ไม่พร้อมนะครับ ก็เลยเอากลับมา เดี๋ยวรอให้เขาพร้อมกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปใหม่นะครับ เอ่อมีเรามีตัวผู้นะครับนี่ ไทยสีป่านะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเลยนี่ เฮ้ยไม่ได้ดิ ไทยสีป่านะครับนี่ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำสีแบบให้มีสีประมาณนี้นะครับ ให้มีสีดำกับกับสีนี้นะครับ สีอื่นเราไม่เอานะครับ ก็ทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้นะครับกระต่ายที่เรามี นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาพามาดูลูกกระต่ายนะครับก็ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องภูไทมุก ด้วยนะครับ ตอนนี้มีจองเข้ามาเยอะนะครับผมปิดจองก่อนนะครับเพราะว่ามันมันเยอะมากนะครับขอปิดจองนะครับ มันจะผลิตไม่ทันนะครับผม มีมีฟาร์ม มีฟาร์มอื่นครับก็มีมีเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ ฟาร์มอื่นก็ยังไม่พร้อมนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ